ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง ความชอบธรรมพูด และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมโรมบทที่ สิบ ข้อที่ หก แต่ความชอบธรรมที่มาทางความเชื่อว่าอย่างนี้ว่า อย่านึกในใจของตัวว่า ใครจะขึ้นไปบนสวรรค์ คือจะเชิญพระคริสต์ลงมา พี่น้องคะ ความชอบธรรมมีเสียง มันพูดได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า ความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อนั้น ไม่ได้วิงวอน บ่นหรือเกรงกลัว แต่ป่าวประกาศความจริงของพระเจ้า มันพูดภาษาแห่งชัยชนะ ความกล้าหาญ และการครอบครอง เมื่อบังเกิดใหม่ คุณเกิดมาชอบธรรม คุณเกิดมาพร้อมกับชีวิต และธรรมชาติของพระเจ้า ความชอบธรรมของพระองค์ถูกถ่ายทอดสู่วิญญาณของคุณ แทนที่ธรรมชาติแห่งความบาป ความชอบธรรมนั้นเป็นธรรมชาติและฐานะ แต่ยังเสริมพลังให้กับคำพูดของคุณ ทำให้คุณพูดเหมือนพระเจ้า ดังนั้นเมื่อคุณพูดว่า ฉันคือความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ จึงเป็นมากกว่าคำพูดเชิงบวก แต่คือการกล่าวยืนยันถึงความจริง คุณกำลังพูดสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัส พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ได้ตรัสว่า เพราะฉะนั้นเราอาจกล่าวด้วยความมั่นใจว่า ฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้าถึงหก พระองค์ตรัสไว้ในสองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ว่า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ การพูดสิ่งเดียวกันกับพระเจ้า เป็นวิธีที่เราเปิดใช้งานและปลดปล่อยชีวิต และพระพรของความชอบธรรม พี่น้องคะ คุณไม่สามารถดำเนินชีวิตในมรดกของคุณได้ โดยไม่เอ่ยได้ คุณไม่สามารถครอบครองในชีวิตได้ เว้นแต่คุณจะพูดอย่างเชื้อพระวงศ์อย่างที่คุณเป็น พระเยซูเจ้าตรัสว่า คุณจะมีทุกสิ่งที่คุณพูด มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม พระองค์ยังตรัสอีกว่า ด้วยถ้อยคำของคุณ คุณจะถูกทำให้ชอบธรรม มัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ สามสิบเจ็ด ดังนั้นคุณต้องพูดและพูดอย่างถูกต้อง ความชอบธรรมแห่งความเชื่อไม่ได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะหายจากโรคหรือได้รับความช่วยเหลือ ไม่ใช่ แต่กล่าวว่า ฉันมีและดำเนินชีวิตในสุขภาพของพระเจ้า และได้รับความช่วยเหลืออย่างน่าอัศจรรย์จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ความชอบธรรมแห่งความเชื่อ เรียกสิ่งที่ไม่มีเหมือนสิ่งที่มีอยู่ มันพูดถึงความเป็นจริง และพระคำของพระเจ้าคือความเป็นจริง พี่น้องคะ เมื่อคุณพูดพระคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อ คุณกำลังทำให้ชีวิตของคุณสอดคล้องกับน้ำพระทัยของสวรรค์ คุณทำให้ความสงสัยและความสับสนเงียบ คุณเปิดใช้งานเหล่าทูตสวรรค์ คุณกำหนดเส้นทางแห่งความสำเร็จของพระเจ้า ดังนั้นจงพูดอย่างกล้าหาญ จงป่าวประกาศสุขภาพ สันติสุข ความเจริญรุ่งเรือง และชัยชนะของคุณ จงแสดงความชอบธรรมของคุณผ่านทางคำพูดของคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ฉันเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ ฉันกล่าวถ้อยคำแห่งชีวิต ฤทธิ์อำนาจและความเชื่อ ถ้อยคำของฉันเปี่ยมด้วยความเชื่อ ความหวังและความรัก และสิ่งเหล่านี้สถาปนาน้ำพระทัยของพระเจ้า ในชีวิตของฉัน ในชีวิตของผู้อื่น และในสภาพแวดล้อมของฉัน ฉันเดินในความโปรดปราน และชัยชนะของพระเจ้าในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์